I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me
Happy สมพงษ์รับสร้างโกดังโรงงานและคลังสินค้า คลิปนี้จะพามาดูวิธีการติดตั้งผนัง EPS Foam ครับ หรือผนังแซนด์วิชพาเนลครับว่าทีมงานเราติดตั้งกันยังไงครับ โอเคมัดเรียบร้อยครับ เตรียมดึง
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I
โอเค เราจะเสียบจากแผ่นด้านบนสุดนะครับ เสียบจากข้างบนสุดลงมาข้างล่างครับ
Sold out shows for 1,000 faces, hey! Give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift.
โอเคเรียบร้อยครับ เสียบเข้าร่อง อันนี้ต้องซ้ายขวานี่ต้องได้ฉากนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ลงครับ จะฝืนข้างใดข้างหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ทีมงานเราค่อยๆกดลงมาครับสองฝั่ง เสียบลงไปแล้ว โอเคครับ ไปได้สวย แผ่นแรก
Hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues,
โอเคครับ
to get through. Don't need to groan with you,
เรียบร้อย
own tissue.
นี่ครับ ผนังของเรานะครับ จะเป็นตัวผู้กับตัวเมียครับ มาประกบกัน แผ่นด้านล่างสุดครับ จะเอาตัวผู้ลงนะครับ แล้วช่องตัวเมียจะเป็นช่องรองรับตัวผู้ของแผ่นที่สองครับ นี่ครับ จะเสียบกันลงแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวด้านบนก็จะปล่อยลงมาครับ เข้ากับร่องตัวยูนะครับ ตอนนี้กำลังเอาเชือกออกอยู่ครับ พอเชือกออกปุ๊บ มันก็จะลงมาประกบสนิทกันเลยครับ นี่ครับผม สองแผ่นแล้วครับ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ทีมงานเราชำนาญมากครับ และตอนนี้ทีมงานของเราครับ ก็ติดตั้งกันถึงแผ่นที่ 3 แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะดึงแผ่นที่ 3 ขึ้นไปครับ เหมือนเดิมครับทำเหมือนแผ่นแรกดึงไปถึงสุดแล้วก็เสียบลงมาตามร่องตัว U ครับ ขนาดของแผ่นนะครับ สูงอยู่ที่ 1 เมตรครับ ระยะความกว้างก็ตามเบเสาเลยครับ สั่งตัดได้ครับผม นี่ครับ ติดตั้งกันแบบนี้เลยครับ ดึงขึ้นไปแต่ก็ต้องระวังรอยขีดข่วนด้วยนะครับ ถ้าท่านจะเอาไปทำเองครับ หรือท่านมีวิธีไหนที่ดีกว่านี้ก็สามารถเสนอแนะในคอมเมนต์ได้นะครับ ยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ครับ อันนี้คือวิธีการติดตั้งแบบ Happy นะครับ ครับ ดึงขึ้นไปจนสุดครับ แล้วก็เสียบร่องตัวยูลงมา ความหนาอยู่ที่ 7.5 เซนครับ โอเค ตั้งหลักดีๆครับเอามือดึง เวลาใส่นี่ซ้ายขวาต้องใส่ลงมา พร้อมๆกันเลยนะครับถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งใส่ เอียงนี่ก็จะไม่สามารถกดแผ่นลงมาได้ครับ โกดังหลังนี้ที่เรามาสร้างครับอยู่ที่นครปฐมนะครับมีความสูงด้านข้างถึง9เมตรเลยนะครับ9เมตรนี่เราต้องใช้กันถึง9แผ่นเลยครับเสียบแบบแนวนอนแบบนี้นะครับ โอเคเสียบลงมาแล้วครับ ก็ต้องค่อยๆเคาะกันครับ ปึ๊บโอเคนี่ครับ ได้ละ ตรงที่ทีมงานของเราเอาเท้าเหยียบนั่นเราจะมีตัวแผ่นรองอีกทีนะครับเราจะไม่ได้เหยียบโดยตรงลงไปที่ แผ่นแซนด์วิชพาเนลนะครับเราจะมีตัวแผ่นรองอีกแผ่นหนึ่ง เพื่อเหยียบแล้วแผ่นของเราจะไม่ยุบครับ ก็คือจะเป็นเศษแผ่นที่เราตัดมาครับเอามาประกบกับแผ่นแซนด์วิชแล้วเหยียบลงมาครับ ส่วนโฟมที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านในนะครับจะเป็นโฟมชนิดไม่ลามไฟนะครับ เวลาโดนไฟแล้วมันจะหดตัวลงครับ จะไม่ลามไปติดกับไฟอันอื่นครับไม่ใช่ไม่ติดไฟนะครับไม่ลามไฟนะครับ แผ่นสุดท้ายของเบนี้ครับกำลังจะถูกยกขึ้นแล้ว ทั้งหมด9แผ่นนะครับ สูงมากครับ ดึงขึ้นไปแล้วครับ แผ่นผนังแซนด์วิชพาเนลของเรา แผ่นสุดท้ายนี่ก็ไม่ต้องกดเยอะครับ น่าจะเสียบลงง่ายที่สุดแล้วครับแผ่นนี้ ครับเล็งให้เข้าตรงร่องตัวยู แล้วก็ปล่อยพร้อมกันครับ เรียบร้อยครับ เบแรกของเราครับเป็นไปได้สวยครับ9เมตร9แผ่น ระยะความกว้างเบตัวนี้อยู่ที่5เมตรนะครับ โอเคครับผม ระหว่างทีมงานช่างของเราจะใส่แผ่นเบต่อไปเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันครับว่ามีอะไรยังไงกันบ้างครับ